โอ้โหเดินต้องเดินมาพอดีใช้จังหวะตักปลาให้นะ คือน่าจะตักเอง
ให้น้องตักให้
ยืดได้นะเราวิ่งอ๋อ
มันดุ้งมาหลายรอบแล้ว โอ้ต้องให้เกียรติอันดับเทพกอเลยเนี่ย ใจเย็นใจเย็น แรงดีเว้ย โอ้โห โอ้ย โอ้ขอบคำอ่าน เขาไม่ได้อ่านแย่เลยเนี่ย
ผมของอ่ะ
เห็นเงินนะนี่ เป็นหัวโจก